บริษัท วันทูวัน ครีเอชั่น จำกัด โดยนางสาวมินทิตา นิธิกรกุลนันท์ กรรมการผู้จัดการจัดงานแสดงสินค้าครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ซึ่งจัดพร้อมกัน สาม งาน ทั้งงานพิมพ์ สกรีน และบรรจุภัณฑ์ ที่รวบรวมผู้ประกอบการในด้านอุตสาหกรรมงานพิมพ์ งานการ์เมนต์ แพ็คเกจจิ้งแบบครบวงจร และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มากที่สุดในประเทศไทย มาไว้ด้วยกันเพื่อส่งเสริมธุรกิจด้วยนวัตกรรม ระบบไฮเทคโนโลยีจากบริษัทชั้นนำต่างๆ ณ อิมแพค เมืองทองธานี สำหรับรายละเอียดของทั้ง สาม งาน ได้แก่ งานแสดงสินค้าเทคโนโลยีการพิมพ์ วัสดุงานพิมพ์ และป้ายโฆษณา งานแสดงสินค้าเทคโนโลยีจักรปัก พิมพ์สกรีน และสิ่งทอไทย งานแสดงสินค้าเทคโนโลยีงานพิมพ์ และบรรจุภัณฑ์ ซึ่งในปีนี้มีผู้เข้าร่วมออกบูธงานแสดงสินค้ามากกว่า หนึ่งร้อย บริษัทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมินทิตานิธิกรกุลนันท์ประธานการจัดงานแสดงสินค้า The Three Biggest Exhibition นะคะ งานแสดงสินค้า The Three Biggest Exhibition เป็นการรวมตัวของผู้ประกอบการทางด้านอุตสาหกรรมการพิมพ์ อุตสาหกรรมงานพิมพ์สกรีน อุตสาหกรรมงานบรรจุภัณฑ์นะคะ ในการรวมตัวของอุตสาหกรรมทั้ง สาม กลุ่มนี้เนี่ยค่ะ เป็นอุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ วัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อที่จะให้นำนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้ต่อยอดการทำงานได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ประหยัดต้นทุนนะคะ เพิ่มผลกำไร ซึ่งจะเป็นตัวที่สามารถต่อรองและสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับในส่วนของไฮไลท์ในงานเนี่ยเราจะมีผู้ประกอบการทั้งหมดร้อยบริษัทที่นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาโชว์ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยงานพิมพ์เนี่ยมีการเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการทำงานได้มากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยงานพิมพ์เราต้องพิมพ์ในจำนวนที่มากขึ้น แต่ปัจจุบันเนี่ยการพิมพ์ on demand เนี่ยมีผลมีบทบาทอย่างมากทำให้ผู้ประกอบการที่เป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี สามารถที่จะทำกำไรจากงานที่ตัวเองทำได้มากยิ่งขึ้นค่ะ